สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับ ยินดีเข้า สู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้พ่อไสวพารวยกับบ่ได้ไปไสนะครับเบิดมื้อเพราะว่า เที่ยวยากตาม พ่อเนาะครับเนาะเพิ่น เกิดอุบัติเหตุ ก็เลยยากนำเพิ่นนิดหน่อยนิดหน่อยเฮาเป็นลูกเนาะครับเนาะเฮาก็ต้อง ดูแลยามเพิ่น ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าเพิ่น ประสบ อุบัติเหตุหรือว่าอย่างต่างๆเฮาเป็นลูกก็ต้องดูแลเพิ่นเนาะครับเนาะ ถึงงานเฮาสิ <coughs> ถึงว่าเป็นงานเฮาสิเร่งขนาดใด เฮาก็ต้องยุติเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่ให้กำลังแรงใจพ่อไสวมาตลอดนะครับเด้อ กะเดี๋ยวนี้อาการเพิ่นกะทรงตัวอยู่นะครับเนาะ รอตาคุณหมอโทรมาจากเท่านั้นครับ ว่าเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ขึ้นไปเยี่ยมครับ FC เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปเยี่ยมไปหยังเนาะครับเนาะกะเพิ่นกะอาการหนักอยู่ครับ ก็รอเบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะว่ากระดูกสันหลังกะหัก ครับกับ กระดูกคอ กะ รู้สึกว่าหนักคือกันครับ FC เพิ่นกับผู้เฒ่าอยู่แล้ว ทางหมอก็เป็นห่วง เพิ่นนะคุณหมอก็เรียกว่า บ่ให้มาเยี่ยมเด้อโรคภัยไข้เจ็บมันหลาย นะครับเนาะไปก็บ่ได้เยี่ยมดอกไปนั่งอยู่ข้างนอกครับไปนั่งอยู่หน้าตึกหน้าหยังเพิ่นไปจังซั่น เฮาก็ไปเดินเรื่องเดินราวเพียงแต่ว่าให้รอคุณหมอเพิ่นสิเฝ้าดูอาการ อยู่ให้ตลอดเวลาก็ คือเพิ่นก็ ดีเนาะครับเนาะทางคุณหมอเพิ่น ก็บอกว่าบ่ต้องเป็นห่วง อยู่ในความดูแลของ หมอแล้วนะครับ FC ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับเด้อทราบข่าวเรื่องของพ่อไสวเรียบร้อยแล้วก็ แต่ละคนก็ส่งกำลังแรงใจมานะครับเนาะด้วย ผลบุญบารมีที่เฮาสร้างขึ้นผลบุญบารมีที่พ่อไสวเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกคนนะครับเนาะก็มีกำลังแรงใจมากมายก่ายกองครับขอขอบบุญขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ครับ FC ครับ คือมื้อนี้ก็ สิมีเรื่องคุยกันนิดหน่อยครับเพราะว่าตัวเลขยังมีตกค้างอยู่ก็สิแบ่งปันให้กับ FC นะครับเนาะเขาว่าเขาโค้งสุดท้ายแล้วก็อยาก ให้ FC มีโชคลาภกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นเพราะว่าเฮาก็บ่เห็นเนาะครับเนาะเพิ่นบอกบุญมาพ่อไสวก็บอกบุญต่อไปให้กับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ นะคือว่าพระ อุทัยสายดอยนี่ครับเพิ่นก็ให้มา3งวดเข้ามาทั้ง3งวดนะครับ FC ครับเข้ามา3งวดแต่ว่าเพิ่นให้มาแบบว่าเป็นเลขวิ่งนะครับเนาะ เป็นเลขวิ่งเพิ่นบอกว่าให้วิ่งแต่ว่ามันมีโอกาสจับคู่กันได้ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อเลขของเพิ่นบางที่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างบางที่ก็เข้าล่างครับแต่เพิ่นให้มาลักษณะเป็นเลขวิ่งนะครับเนาะ คือ พ่อไสวก็สิได้อธิบายแล้วก็ให้เบิ่งไปพร้อมก็สิได้อธิบายไปพร้อมครับ ขอขอบคุณ FC นะครับเด้อที่มีกำลังแรงใจไหลมาเทมาให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ เอาบาดนี้เฮาก็สิเข้าสู่โหมดการคุยกันเรื่องตัวเลขของเพิ่นให้มาเพิ่นอยู่ทั้งจังหวัดตากนะครับ FC อยู่ทั้งจังหวัดตากครับอยู่ทั้งดอยนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นคนแถวบ้านเฮานี่ล่ะคำชะโนดแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ทั้งพุ่นรักษา เป็นสำนักสงฆ์นะครับเนาะมีโอกาสก็สิได้ไปหาเพิ่นครับ FC ครับ ขอให้ ตัวเลขที่พ่อไสวให้มานี่เพิ่นเข้ามาทุกงวดนะครับเด้อแต่ว่า FC เพิ่นก็บ่ค่อยติดตามปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไปตามเลขดังแต่ว่าเลขตัวนี้เพิ่นให้3งวดเข้าทั้ง3งวดครับ FC ครับเอาตามต่อครับบัดเข้าสู่โหมดการเบิ่งตัวเลขกันครับ FC ครับ ครับ FC ครับบัดนี้ก็มาพ่อไสวก็สิอธิบายให้ฟังเนาะครับเนาะ คือตัวเลขเพิ่นให้มาแค่3ตัวนะครับ FC มี7มี4มี1นะครับเนาะเพิ่นอาจารย์เพิ่นว่าอันนี้เป็นเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างครับ FC เป็นเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อพระอุทัยสายดอย สรุปตัวเลขของเพิ่นมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็เคยให้มากะพ่อไสวก็ลงคลิปไป กะบ่โดนปานใดบ่ที่จริงลงคลิปเพิ่นนี่สิบ่ค่อยได้ลง แบบนี้นะครับสิ เป็นสรุปตัวเลขไปในตัวไปเลยนะครับเนาะแต่บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเข้ามาตลอดมื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดคลิปให้เพิ่นคลิปนึงเพราะว่าเจ้าของก็มีเวลาว่างพอดีครับได้กลับมาอยู่บ้านนะครับเนาะ FC ก็เลยมีเวลาว่างก็เฮ็ดให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็มี741ครับ FC 741นี่เพิ่นบอกว่า มันอาจสิมานำกันได้นะครับเนาะทั้งเบิดเลย ทั้งเบิดเลยคือเพิ่นบอกว่ามันสิมานำกันได้คือมี71กับ74แล้วก็41นี่นะครับเนาะสิมานำกันได้นะครับเนาะ คือตัวใดตัวหนึ่งเพิ่นว่าบ่บนกับล่างของเพิ่นว่าซั่นเด้อครับเด้ออาจสิมาทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะครับเนาะ อาจเป็นจังซั่นเนาะครับเนาะคือตัวเลขของเพิ่นเพิ่นบอกว่าสิมาจังซั่นเพิ่นก็อธิบายว่าเพิ่นก็เคย ไป อยู่เทิงดอย ทางภูมิทางพุ่นดี FC ภูมิทางพุ่นดีทางพุ่นแห้งนะครับเนาะเพิ่นก็เลยอยู่มาตลอดครับเพิ่นก็บ่ได้กลับบ้านนะครับเพราะว่าก็เกิดโควิด ขึ้นมาเนาะครับเนาะโรคร้ายเข้ามาเยี่ยมเยือนพวกเขาเพิ่นก็เลยว่าอยู่ทางดอยก็ดีคือกัน บ่ใครขาดสนปานใดขาดสนปานใดเนาะครับเนาะการอยู่การกิน ก็มี เพิ่นก็ศรัทธาทางพระพุทธศาสนามาตลอดนะครับเนาะทางพุ่นก็ คือกันครับ ก็ดีครับเพิ่นก็เลยว่ามาแบ่งปัน ให้กับ FC ทุกคน นะครับเนาะ อยากให้แบ่งปันให้ ของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ FC ครับ ส่วน71เป็นไปได้สูงที่สิมานำกันเพิ่นว่าเลยครับ FC ครับเป็นไปได้สูงที่สิมานำกัน นะครับเนาะเพิ่นบ่ได้เน้นบนเน้นล่างนะครับเด้อ FC ครับ เพิ่นบ่ได้เน้นบนเน้นล่างเพิ่นคือเพิ่นเน้นเพิ่นบอกว่ามันมานำกันได้เบิดทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะของเพิ่นนี่มีโอกาส อยู่นำกันได้สูง อาจสิทั้งบนทั้งล่างทั้งเบิดเลยก็ได้ครับแต่ว่าคู่ที่สิมานำกันคือคู่นี้ FC ครับ นี่คือ ตัวเลขที่เฮาได้มาจาก พระอุทัยสาย ดอยนะครับเด้อ เพิ่น ก็ให้ตัวเลขมากะพ่อไสวก็เลยมาแบ่งปันให้มีโอกาสมีเวลาทำคลิปให้เพิ่น จัก10 นาทีนะครับ มีบางอย่างคือมันก็ล่มนะครับเนาะปัด มานิดๆหน่อยๆก็มีลมอากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับก็ว่าได้นะครับเนาะมีลมมาอากาศยามมื้อแลงก็อยาก มีลมพัดเย็นๆจังซี่แหละครับ FC ครับ โอกาสที่สิมานำกันสูงก็มีอยู่71 74นะครับ14นะครับเนาะ ก็ว่า โอกาสมานำกันสูงโอกาสเป็นไปได้ว่าซั่นว่า FC ครับ โอกาสเป็นไปได้ โอกาสที่เป็นไปได้สูงที่สุดคือ71ครับ นะครับเนาะนี่โอกาสที่สิเป็นไปได้สูงที่สุดก็คือ71นะครับ FC ครับ เอา ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องกับเป็นเพียงแค่แนวทางซื่อๆครับทางช่องกับเป็นเพียงสื่อกลางให้กับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ส่วนการตัดสินใจขึ้นอยู่กับ FC นะครับเนาะอันนี้คือฝากไว้สาย ดอยครับ มีโอกาสก็สิได้ไปเยี่ยมเยือนเพิ่นแล้วกันว่าเพิ่นอยู่จังหวัดตากนะครับ เลยสุโขทัยไปนะครับเนาะ เลยสุโขทัยไป ทางปุ่นล่ะครับขึ้นทางดอยไปคือนั่นแหละครับเนาะ FC ครับ อันนี้คือ พระอุทัยสายดอยนะครับเนาะเพิ่นเป็นสาย มัก เดินธุดงค์ไปพ้อจังไดบุครับค่อยได้ไปอยู่พุ่นนะครับเนาะเพิ่นก็โทรมาหาพ่อไสวพารวยประจำครับทุกงวดทุกงวด3งวดแล้วครับนี่คืองวดที่4แล้วครับเอ้ยบ่แม่นครับ4งวดนะครับ4งวดนี่คืองวดที่5ครับ FC ที่5ที่คันจำบ่ผิดนะครับเนาะเป็นงวดที่5แล้วครับ เพิ่นให้มาแค่3ตัวแต่ว่าพ่อไสวก็ลงไปเป็นการสรุปตัวเลขไปนำกันจังสั่นบ่ได้ทำคลิปให้เพิ่นนะครับว่าบัดนี้ก็เลยเริ่มทำคลิปให้เพิ่นจักหน่อยนะครับเพื่อว่ามีโอกาสเฮาก็สิได้ไปทำบุญนำกันนะครับเด้อเดินทางไปเที่ยวดอยนำกันเนาะครับเนาะเอานี่คือ ตัวเลขที่ได้มา จาก พระอุทัยสายดอยนะครับ FC จังหวัดตากเนาะครับเนาะเอาบัดนี้ก็ ให้ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ เอา ก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับเนาะโค้งสุดท้าย มาแล้วครับ FC โค้งสุดท้ายมาแล้วนะครับเนาะ คันสิรอมื้ออื่นกับวันที่30พอดีมื้อนี้ก็29ครับ FC คือสิแม่นอยู่ดอกคันจำบ่ผิดนะครับเนาะ FC แม่นพ่อไสวจำผิดติละบาดนี้ ลงหน้าลงหลังล่ะครับต่างๆมีเรื่องมีราวมีเรื่องเกิดขึ้นนี่ครับเนาะมันจะหลงๆจักหน่อยขอโทษขออภัยนะครับเด้อ FC บางคนว่าพ่อไสวว่าซั่นเว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่ฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่นครับ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เพราะว่า มันอยากประสาทจักหน่อยล่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงพ่อไสวพารวยครับที่ให้กำลังแรงใจมาตลอดนะครับเนาะตั้งแต่เมื่อวานนี้ นอนหน่อยก็ว่าได้เนาะครับมา FC ครับนอนก็บ่ใครหลับแต่ว่า นอนลงไปปุ๊บก็หูเมื่อขึ้นมามันถึงเช้าโลดมันจังเป็นจังไดเนาะครับเนาะจักมันหลับบ่หลับมันถึงเช้าโลด <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ของพ่อไสวพารวยจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอจบคลิปนี้เอาไว้เพียงสั้นๆส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ FC ครับ